เอาเรื่องละบอกเลยเอาเรื่องเกมโอ้โหไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทเออไปเอ้ยเจ็ดสิบสองบาท เอาเรื่องละหนึ่งร้อยแปดสิบโอ้ยหนึ่งพันกว่าว่ะ บอกเลยสำหรับใครอยากเล่นตามนะเกมลิเตอร์โปรไฟล์เลยที่งานฝากถอนนี่ก็เต่านะไม่ต้องทำได้หนึ่งบาทสองบาทก็เขาเล่นกันได้กันนะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบบาทนะเอาเรื่องกันนะเออไปเล่นไปตามก็ได้กันนะโอ้โห ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแล้วกันที่เข้ามาแล้วช่วยฝากและกดติดตามนะตอนนี้ผมก็อยู่นะครับเว็บ ize สามหกห้าคนนะก็ขอไปสำหรับเกมดีกว่าจากค่าย pg เลยก็นะ ไม่รู้สาวไม่ต้องพูดสาวนะพูดเร็วๆไปยาวๆไปก็นะบอกเลยขอไป สาวบาร์ดีกว่าขอไปสาวบาร์เลยกันคุณนะ เออ มาแล้วก็ไปเลยดีกว่าเอ้ยมาขอเล่น bet อะไร bet สิบดีกว่าคุณนะ bet สิบสิบคนแรกไปก่อนดีกว่าคุณนะเออเปิดโปรไปเลยก็นะ ไม่ต้องรอช้าเอ้ยมาอีกแล้วยี่สิบบาทเอ้ยมาเลยยี่สิบบาทเอ้ยแปดสิบบาทนะเอาเรื่องนะบอกตามจะเปิดมาแปดร้อยบาทโอ้โห เอาเรื่องละบอกเลยเอาเรื่องเกมโอ้ยมาอีกแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทเออมาเอ้ยเจ็ดสิบสองบาท เอาเรื่องนะหนึ่งร้อยแปดสิบโอ้ยหนึ่งพันกว่าว่ะ บอกเลยสำหรับใครอยากเล่นตามนะเกมลิเตอร์โปรไฟล์เลยที่งานฝากถอนนี่ก็เต่านะไม่ต้องทำได้หนึ่งบาทสองบาทก็เขาเล่นกันได้กันนะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบบาทนะเอาเรื่องกันนะเออไปเล่นไปตามก็ได้คุณนะโอ้โหเอาเรื่องกันนะเออเออเอ้ยมาอีกเปล่ามาอีกเปล่าโอ้โหเกินไปนะเกินไปนะเอ้ยมาตาสุดท้ายก็ยังมาตาสุดท้ายก็ยังมาสี่บาทสามสิบแปดบาทโอ้โห มาสี่บาทโอ้ยมาสองร้อยกว่าบาทมาคุณนะเอาเรื่องนะเอ้ยมาอีกแล้ว เออ เออมาอีกสี่บาท โอ้โหยี่สิบสองบาท มาเท่าไหร่เออสามร้อยแปดบาทเอาเรื่องเลยนะ ผมบอกเอาเรื่องขอไปสักสิบทีดีกว่า ขอไปสักสิบทีก็นะเออ เออไปแล้วยี่สิบสองบาทเก้าบาทมาแล้วสิบแปดบาทโอ้โหหกบาทโอ้โหยี่สิบสี่ เอาเรื่องเพราะว่าเออมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกว่าโอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทเลยเหรอห้าร้อยเจ็ดสิบสามบาทเอาเรื่องไปเล่นไปตามมาแล้วคุณนะไปเล่นไปตามก็ได้คุณนะเออสำหรับใครอยากเล่นตามนะเคลินท่าโปรไฟล์เลยที่ทำงานฝากถอนนี่ก็เต่านะไม่ต้องทำเงินได้หนึ่งบาทสองบาทก็เขาเล่นกันได้คุณเด้อเอ้ยมาแล้วเจ็ดสิบสองบาทเอ้ยมาแล้วสองร้อยเก้าเก้าเออสองร้อยเก้าสิบบาทนะพูดผิดตลอดเลยสามร้อยยี่สิบบาทนะเอาเลยอะไรสองตาสุดท้ายนะ เออ โอ้ยขอไปสักสิบทีเปล่าอีกสิบทีสามสิบทีแล้วนะ โอ้กดทีละสิบแบบนี้หวานเจี๊ยบแบบรวยแบบนี้รวยแล้วนะบอกเลยกดทีละสิบก็หวานหวานเจี๊ยบแล้ว เฮ้ย เออ มาดิครับเออสามสิบบาทเอาเรื่องนะไปเล่นประจำนะหกร้อยสามบาท เอาเรื่องนะเมื่อกี้สามร้อยสามบาทเลยหกร้อยสามบาทนะ บอกเลยเอาเรื่องเออ มาดิครับแปดบาทเออหนึ่งบาทเฮ้ยสองบาทสิบบาทแล้วเฮ้ยเอามาอีกสิบบาทสี่สิบโอ้โหเอาเรื่องนะไปเล่นประจำนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามนะเครดิตได้โปรไฟล์เลยที่การฝากถอนนี่ก็ต่ำนะหนึ่งบาทสองบาทก็เข้าเล่นกันได้กันนะมาเลยสิบหกบาทเออคูณสามโอ้โห ไม่ใช่คูณสามเลยคูณอะไรไม่กี้ คูณสองเปล่านะ โอ้โหบาทโอ้โหคูณสองเออ สร้างอะไรนะคูณสองเออคูณนะไม่ใช่คูณสามนะไม่ใช่คูณสี่นะคูณนะโอ้เลยตาสุดท้ายกูนะเอ้ยเออห้าห้าสิบเจ็ดห้าสิบสองบาท โอ้ทำไมพูดผิดตลอดเลยวะ เออเออมาดิสามร้อยสิบสองบาทนะสำหรับใครอยากได้อยากตามนะเครดิตได้โปรไฟล์เลยนะครับฝากของนี้ก็ต่ำนะไม่ต้องทำด้วยหนึ่งบาทสองบาทก็เข้าเล่นกันได้นะสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะออกไปสักสองสามตานะเออ เออเออมาแล้วสิบสองบาท เอาเรื่องโอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบบาทเลยนะเอาเรื่องนะเอ้ยมาอีกแล้วโอ้โห เอาเรื่องนะเออมาโอ้โหมาอีกแล้วสามร้อยหกเออสามร้อยห้าสิบหกบาทนะเอาเรื่องนะ มาผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับดูนะสำหรับใครที่อยากเล่นอยากตามนะที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์และที่การฝากถอนให้ก็ต่างนะไม่ต้องทำด้วยหนึ่งบาทสองบาทก็เข้าเล่นกันได้กันนะขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบาย